4 ข้อแก้อาการชาปลายมือปลายเท้าปลายประสาทอักเสบ ปัญหาชาปลายมือปลายเท้าที่ดูเหมือนเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเล็กๆน้อยๆทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วเป็นการส่งสัญญาณเตือนจากร่างกายว่าระบบไหลเวียนเลือดและระบบประสาทกำลังมีปัญหาค่ะ เพราะไม่สามารถลำเลียงเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของปลายประสาทได้เพียงพอ รวมถึงอาจเกิดอาการอักเสบบริเวณปลายประสาท หากทิ้งไว้นานจะเรื้อรังจนอวัยวะส่วนนั้นหมดความรู้สึก เกิดภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง พบมากในผู้สูงอายุนะคะ วันนี้เฟิร์นมีวิธีดูแลง่ายๆ มาเล่าให้ฟัง ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ งดลดไขมันและคาร์โบไฮเดรต เนื่องจากการไหลเวียนเลือดได้สะดวกขึ้นกับขนาดของหลอดเลือด หากหลอดเลือดเราเต็มไปด้วยไขมันก็เท่ากับทำให้ทางลำเลียงเลือดแคบลงค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ อาบหรือแช่น้ำอุ่นเป็นประจำ เพราะน้ำอุ่นจะช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวส่งผลให้การไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงบริเวณปลายประสาททำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หรืออาจรวมถึงการทำกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ข้อ 4 ค่ะ ทานสมุนไพรฤทธิ์ร้อนที่มีส่วนช่วยในการไหลเวียนเลือดได้ดียิ่งขึ้น บำรุงปลายประสาท เช่นโสม ตังกุย ขิง ถั่งเช่า กระชายดำ ซึ่งสมุนไพรกลุ่มนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสมุนไพรที่เป็นเลิศด้านการฟื้นบำรุงภายในค่ะ การดูแลสุขภาพง่ายๆ ลดปัญหาชาปลายมือปลายเท้า สามารถทำได้เองก่อนที่จะเกิดปัญหาหรือโรคเรื้อรังระยะยาวนะคะ เพียงทำตาม 4 ขั้นตอนนี้สำหรับใครที่ต้องการคำแนะนำเพิ่มเกี่ยวกับการดูแลอาการชาปลายมือปลายเท้า หรือปลายประสาทอักเสบ พิมพ์มาที่ใต้คลิปนี้ค่ะ พิมพ์คำว่าปลายประสาทอักเสบ เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้ด่วนเลยนะคะ ติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรได้ที่นี่กับใบเฟิร์นเฟิร์นเฮิร์บแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ